เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม BEG.Chanel และเกม ARES VIRUS วันนี้ผมจะมาเออพาทุกคนไปท่องเที่ยวในถ้ำนะครับ ไม่ใช่เออถ้ำเขาหลวงอะไรแบบนั้นนะครับ อะไรวะ <laughs> ขุนน้ำแต่เป็นแต่เป็นอ่าหลงทาง <laughs> แต่เป็นถ้ำอะไรก็ไม่รู้ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน อ่า ผมจะพาทุกคนเข้าไปในถ้ำอันลึกลับ อืม มีเต่าด้วย อืม มีฝุ่นด้วย จามเลย ดูสิ ข้างในจะมีอะไร ข้างในจะอันตรายหรือเปล่า อือฮึ อืม Island Cave โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่มันอะไรเนี่ย ตัวบอกเอกเลย เดี๋ยว Snapping Turtle King โอ้โห มันก็คือเต่า Snapping เหรอ มันคือเต่า Snapping ครับ King ด้วย โอ้โห ใช้ไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ย อือหืออุ้ย อือหือ อะไรเนี่ย พ่นไข่ออกมาด้วยมั้ง แต่ไข่มันไม่ออกทางปากนี่หว่า ลบลบลบอืม มันมีท่าโจมตีอยู่สองอย่าง เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ อืม เฮ้ย โอ้ย อีกทีไหม อ่า สามครั้งเนาะ อืม เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ มันจะเพิ่มเลือด ไม่ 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 อืม ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไว้เอา อืม หลอกเรานะเนี่ย หลอกเราให้เข้าไปใกล้แล้วมันก็ตีเรา อุ๊ยอุ๊ยลบ อืม ลบ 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 เฮ้ย เออ เอาอีกแล้ว เฮ้ย ลบ เฮ้ย เฮ้ยอะ เข้ามา เออ นั่นแหละ อืม โดน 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 อืม อีกสักที ไปละ ออก เฮ้ย ลบ อืม ถูกแล้ว นั่นจะจะเจ็บก็สโลว์ด้วยนะเนี่ย อืม เฮ้ยอ่ะ อืม เพิ่มเลือด อืม ลบ หดหัวเหรอ อยู่ในกระดอก หันมาเร็วยังวะ นี่ลบ ลบครับ โดนไหม อืม เนี่ย เนี่ย เฮีย เอาอีกไหมเอาอีกไหม สปรินนะ ตีสิครับ เอ้ยอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ดูสิหลังจากนี้ผมจะ no damage ได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมหลบทันครับ หดหัว ในกระดองอีกแล้ว อืม พอแล้วอืม อย่าอย่าลบอย่าลบ เดี๋ยวมันจะโดน damage เอ้ยเอ้ยลบลบอืมลบ อืมถ้าเราเข้าใกล้มันจะยิง กลไกก็ประมาณนี้อืม เดี๋ยวมันก็ยิง ไม่ยิงก็ทำแบบนี้แหละ อืมสปินอ่า อืมโดนไปอีกทีนึง อืม เหนื่อยแล้วตัวเรา พอแล้วออก ก็อยากจะตีให้มันได้สามครั้งอยู่หรอก แต่มันเหนื่อยแล้ว เอ้ยอ่ะ เอ้ยเอ้ยลบ อืมไม่ได้กินนะ เอ้ย ไอเต่าไม่วินหัวบ้างหรือไง เออ โดน damage ไม่ได้เลย หมุนกี่รอบแล้วเองอะฮะ เอานี่เข้าไปโอ้ยลบอืมนี่ นี่ตีไป เจ็บเจ็บ ถึงต้องหลบอยู่ในกระดอง เฮ้ยอย่า อืมโดนโอ้ยลบอืมเกือบเกือบเฉียดมานิดนึง มาหมุนมาเออนั่นแหละ อืมหมุนมานั่นแหละ ตีไม่ได้ stamina หมดโอ้ยลบไม่ทัน เออโดนอีกแล้ว หนังเหนียวนะเองหนังเหนียว เออโดนโอ้ย ถ้าสปินมัน รุนแรงเหลือเกิน สี่สิบอืมแปดสิบอืมร้อยยี่สิบร้อยหกสิบ เออ โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ทางนี้ทางนี้เออ ตายสักทีเถอะครับ อยู่มานานแล้วไอ้เต่าแก่ ตี อืมลบ อืมพอแล้ว เอ้ยลบ อืม มามาทางนี้ ไม่มาอีก โหห้าร้อยกว่าอืม อืมอืม อีกนิดเดียวเดี๋ยว อืม มาแลกเลย อืมอืม ตายเออตายแล้วครับ โอ้โหได้เนี่ยกระดองมีห้าเอ้ยมาสิบเนื้อมาสิบ แล้วก็ไข่ ว้าว เราได้ไข่มาด้วย มันจะเหมือนกับ บอสเต่าตัวก่อนหรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะเหมือนนะ อืมผมว่าน่าจะเหมือนอยู่ ตรงนี้ ไหนดูซิ Medic Medical Medicinal Material Take you อ๋อฮะ มันบอกว่า จะช่วยเพิ่มเลือดหลอดเลือดให้มากกว่าเดิม สิบ เพิ่มขึ้นสิบ อ่าจริงด้วย แม่ ว่าแล้วมันต้องเหมือนเดิม เย้ เอาละครับ สำหรับวันนี้บอสลับในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อ ติชมข้อใดก็ตามโอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ เซฟ โอเคไปบ๊ายบาย